วันนี้เก็บภาพบรรยากาศ มาโรงพยาบาลตอนค่ำๆให้ดูนะคะ นี่คือบริเวณโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะคะ ช่วงนี้มาเยี่ยมลูก นอนโรงพยาบาลนะคะ วันนี้อากาศ ดีนะคะ ความร้อนก็ลดลงนะคะ วันนี้เมื่อวานนี้จะร้อนมาก ตอนนี้จะ ออกไปหาทานข้าวนะคะ ไปหากินข้าวแถว ร้านแถวริมถนนนะคะ ตรงหน้าโรงพยาบาลนะคะ ก็เลยถ่ายบรรยากาศ มาให้ชม สวัสดีค่ะ สวัสดี วันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้มาขอนแก่นนะคะ มาเยี่ยมลูกที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ ถ่ายบรรยากาศ บริเวณรอบๆโรงพยาบาล ตอนค่ำๆให้ดูนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ สักหกโมงกว่าๆนะคะ พอดีตอนนี้กำลังจะออกไป หากินข้าวนะคะ บริเวณ ริมถนน แถวๆหน้าโรงพยาบาลนะคะ ก็เลยถ่ายบรรยากาศ มาให้ชมนะคะ บางท่านอาจจะไม่เคยมาโรงพยาบาลศรีนครินทร์ก็ยังไม่เคยเห็นบรรยากาศนะคะ นี่ก็คือทางเข้าโรงพยาบาลนะคะ อ่า อันนี้คือบริเวณ ตัว ข้างในนะคะ บรรยากาศรอบๆให้ดู ช่วงนี้ก็ค่อนข้างเงียบเหงาเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ ผู้คนรถก็ไม่พลุกพล่านนะคะ เงียบสงบดี คือทางเข้านะคะ ถ้าเดินออกไปเลี้ยวขวาก็จะเป็นสะพานลอยนะคะ โอเค ข้างหน้าจะเป็นสะพานสะพานลอย หน้าโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะคะ รูปไดโนเสาร์ ที่ถ่ายจาก สะพานลอยนะคะ ตรงข้ามมันก็จะเป็น ที่พักพักได้ก็จะมีโรงแรม ยูอิน แล้วก็มี หอพัก เยอะแยะนะคะด้านหน้า สำหรับญาติญาติท่านใดที่มาเฝ้าผู้ป่วยนะคะ นี่ก็คือตรงสะพานลอย ข้ามไปอีกฝั่งตรงข้ามนะคะ นะคะพอมาถึงถนนก็รถเยอะเหมือนกันนะคะวันที่สิบหกเมษายน ก็รถยังเยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวจะข้ามไปดู ร้านอาหารตามสั่งนะคะตรง ข้างๆริม ถนนด้านโน้นนะคะ นี่คือถ่ายจากสะพานลอยหน้าโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะคะ ตรงด้านนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะคะ ตรงจุด ที่เห็นสูงๆก็จะเป็นศูนย์หัวใจสิริกิติ์นะคะ จุดที่เห็นหน้าสะพานลอยก็จะเป็นอาคาร กัลยาณิวัฒนานุสรณ์นะคะ ของโรงพยาบาลศรีนครินทร์ ที่เห็นก็จะเป็นทางเข้าโรงพยาบาลศรีนครินทร์ สะพานลอยนะคะมีรูปไดโนเสาร์ สะพานลอยข้ามมาจากฝั่งโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะคะ นี่พอดีเดินเลาะหากินข้าวนะคะ หากินข้าวก่อนนะคะพอดีมีร้านเย็นตาโฟข้างริม ถนนหน้าโรงพยาบาลนะคะ นี่ก็แวะกินสุกี้ร้านข้างทางค่ะตรงข้าม หน้าโรงพยาบาลศรีน